สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ คลิปนี้ตอบคำถามนะครับ มีท่านหนึ่งเข้ามา สอบถามฝากฝาก ฝากคำถามไว้ทางเซียวบุ๊กบอกว่าอยากให้ผมช่วย เรียบเรียงและอธิบาย ไอ้คำว่า Hard Penny กับ Easy Dollar ให้ฟังหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า อยากฟังว่าผมจะอธิบายยังไง อยากถ่ายทอดยังไงเนาะ มีติ่งว่า หัวข้อนี้เขาบอกว่ามีใน eBook ล่าสุดของผมนะครับ ก็แสดงว่าซื้อแล้วใช่ไหมครับขอบขอบคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนผลงานนะครับ หนังสือเล่มมีนะครับ แต่ว่ารอพักใหญ่ๆนะครับ น่าจะหลายเดือนอยู่นะ เพราะว่ามันมีกระบวนการแล้วก็มีการรอคอยอะไรบางอย่างนะครับ ใครที่ถนัด eBook ก็ ซื้อ eBook ก่อนได้ครับนะฮะ มีขายที่ mebmarket นะครับ เดี๋ยวลิงก์ไว้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เผื่อท่านสนใจอยากสนับสนุนกันนะครับ มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบหน้านะครับร้อย ร้อย ร้อยแปดสิบบาท ขายหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็ เนื้อหาเล่มนี้ก็จัดว่า เปิดโลกนะครับ เปิดโลกแล้วก็เปิดอีกมุมหนึ่งของ แนวทางการเทรดสายเทคนิคอลครับ ที่ผมว่านะ ไม่มีใคร กล้าบอกคุณตรงๆนี้ฮะ บอกเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมมองว่า คนที่เขียนหนังสือแนวเทคนิคอลส่วนใหญ่มักจะเป็นมือใหม่ครับ มือใหม่ที่ร้อนวิชา ร้อนวิชาแล้วก็เขียน เราเลยมีความรู้สึกว่าเทคนิคอลมันสุดยอดจริงอะทุกคนต่างมี มีความ พกความเชื่อมาว่า ต้องการเน้นย้ำว่าเทคนิคอลมันสุดยอดจริงมันมันมันแบบมันมันเป็นเทพมันเป็น มันเป็นอของวิเศษอะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเทรดมานานอะนับเป็นสิบปีเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าอ๋อยิ่งคุณอ่านหนังสือ ประเภท เกี่ยวกับ ที่ Market Wizard เขาบอกอะนะไม่ว่าจะเป็นดรแฟนเคทาเป็นก็ตามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น พี่มาร์คมินี่มินี่ก็ตามครับ คุณจะพอเห็นภาพว่าจริงๆอะ เทคนิคนั้นไม่สำคัญยิ่งคุณมาอ่านเล่มนี้นะ <laughs> ผมว่านะ โอ้มันยิ่งแบบฮะอะไรกันเนี่ยจริงเหรอวันนี้นะครับผมบอกเลยว่า ผมเขียนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยหาประเด็นนี้แม่งอยากแชร์ว่ะผมเลยเอาขึ้น mebmarket ไปเลยครับนะขึ้น eBook ไปก่อนนะเพราะว่าอยากคุณอ่านมากครับถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ แต่แยกส่วนกันนะระหว่าง eBook กับกับเซียวบุ๊กคนละเรื่องกันนะครับขายขายขายคนละเจ้ากันนะไม่เกี่ยวกันนะครับก็ อ่าน eBook ก็บุ๊กไปครับหนังสือเล่มก็อีกเล่มนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับบอกไว้ก่อนนะแฟนเซียวน่าจะเข้าใจกันดีนะครับ กลับมาที่ ประเด็นนี้นะครับ Hard Penny กับ Easy Dollar นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Technical นะครับ ก็ สิ่งที่เขาอธิบายมามันก็เป็นเรื่องราวของ Technical แหละ แต่ว่ามันก็มี ส่วนของ mindset อยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง ลองไล่อ่านนะสารภาพว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูจนครบนะครับ ผมเห็นเออ เห็นเขาทำเป็นอันนี้ขึ้นมา เห็นเขาเป็นเป็นกับทำเป็นไฟล์ตัวหนังสือมาผมเลยผมเลยไป crop มาแล้วก็ เอามาอธิบาย รายละเอียดแล้วก็เอามา อธิบายให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ Hard Penny นะเออถ้าถ้าเป็นผมนะ ผมจะมีวิธีการแยกแยะง่ายๆ คือ Hard Penny คือช่วงเวลาที่ ระบบเทรดผมนั้นมันไม่ work ฮะ เข้าทีไรนี่โดน stop ทุกทีเนี่ยผมจะเรียก Hard Penny ฮะ แต่ว่า Easy Dollar คือเข้าปั๊บเนี่ยได้เงินปุ๊บเนี่ยแล้วก็ มันวิ่งดีๆครับ อยากให้คุณนึกถึงคำนะครับว่า follow through ครับ follow through นะคือ ช่วงที่ตลาดมันวิ่งดีๆครับ ตลาดมันขึ้นขึ้นขึ้นเงี้ย นะมันเรียกว่า follow มันเรียกว่า hard เรียกว่า easy dollar ครับเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นหุ้นจะวิ่งกระจายนะครับวิ่งกระจายนะประมาณลักษณะประมาณนี้ follow through นี่คือเนี่ย จะมีหุ้นที่ทำห้าสอง week high เริ่ม ออกวิ่งฮะ เริ่มแสดงตัวแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่มันนี่แหละมันมันสร้างฐานคือตอนที่ตลาดลงลงหนักๆครับ มันยังยืนเฉยอยู่ในโซนบนฮะนั่นแหละ ผมมีหุ้นประเภทนี้อยู่เยอะเลยครับ เพราะว่าผม จริงๆ ผมไม่ค่อยดูดัชนีเท่าไหร่นะ เพิ่งพอทำเมื่อนี้แล้วเอ้า นี่เซ็ตมันลงหนักขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยมันลงโอ้ <laughs> เพิ่งรู้ครับว่าหุ้นที่ผมถือนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ้นนำตลาดครับ มันเลยลงไม่หนักครับ แล้วก็ พอดัชนีเริ่มฟื้นมาเนี่ยนี่ในเซ็ตนะนี่เป็นภาพเซ็ตเห็นไหมครับว่า แค่ฟื้นมาเนี่ยฮะฟื้นมาแค่นี้เนี่ย หุ้นผมเนี่ย ทำภาพสอง week high นะครับ เริ่มเริ่มร่าเริงแล้วเริ่มเริ่มพอเจอฝนแล้วเริ่มร่าเริงนะครับ นี่เป็นหลักการที่ผมใช้คือ Easy Dollar คือว่า หุ้นที่ผมซื้ออะทำมาสอง week high ครับ <laughs> แล้วผมผมจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าถ้าเป็น Hard Penny ก็เป็นช่วงเวลาที่ มันก็ซึมซึมมันนะซึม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 แต่มันก็ไม่ลงไม่ลงหนักมาเนี่ยนะ หรือถ้าเข้าใหม่มันก็ โดน stop อะเออแหละ Hard Penny แล้วผมก็ต้องเริ่มเริ่มมีการซื้อให้น้อยลงครับ แบ่ง ถ้า โดยปกติผมจะซื้อตัวหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตใช่ไหมผมก็แบ่งซื้อสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ไปก่อนแย่ๆดูอะไรนะหรือบางทีก็จัดไป สิบ หรือบางทีก็หลงระเริงทัดไป ยี่สิบ โดน stop มาก็อ่ะก็หงายหลังไปวันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับสิ่งที่คุณคนนี้นะอ่า อ่าเดี๋ยวอ่านี่เขาเขาตั้งชื่อว่าเนี่ยนะชื่อว่า อ่ Hard Penny versus Easy Dollar Market นะครับ How to Trade Stock นะครับ คนนี้เขาก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะ เนี่ยนี่ลิงก์เขานะครับ บอก Hard Penny คือว่าเป็นช่วงเวลาที่ หุ้นอ่ะมัน break out break out ด้วย นักเทรดรายย่อยซื้อครับเนี่ยครับนี่นี่นี่เป็นสำคัญนะบอกว่า Hard Penny คือราคาหุ้น break out เพราะว่า รายย่อยซื้อแต่ว่า ตัว Easy Dollar คือว่า ราคา break out เพราะว่า สถาบันซื้อครับสถาบันก็มันหมายรวมถึงเจ้ามือหมายรวมถึงอะไรก็ตามที่เขาเงินเยอะๆครับนั่นแหละครับ เป็น Easy Dollar นะครับต่างกันเนาะ อย่างนั้นเนี่ย พอรายย่อยซื้อแล้วมันจะไม่มันจะไม่ follow through ไงใช่ไหมมันก็มีแรงนิดหน่อย ดันขึ้นไปเล็กน้อยมันก็ไม่มีคนซื้อต่อมันก็ลงมาครับเนี่ย มันจะมีการ อ่าอ่าอะไรนะ มีการ false breakout ครับเพราะว่า สถาบันครับนะเจ้ามือแล้วก็นัก swing trade คนที่เป็นมืออาชีพเขาขายใส่ครับ เขาขายสวนนะฮะเพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่แข็งแรงเขาขายนะครับนี่เห็นไหมครับว่า รายย่อยที่เป็นมือสมัครเล่นก็ซื้อครับแต่ว่ามืออาชีพขายครับนี่เป็นลักษณะ hard penny นะครับ การ break out เนี่ยจะใช้เวลาจะยืนได้เพียงแค่วันถึงสามวันจากนั้นก็มีการร่วงสวนอย่างรุนแรงครับนะฮะ ก็ชัดเนาะช่วงนี้ก็ผมว่า บางตัวก็คือ ถึงแม้ว่าตลาดมันจะบวกดีๆนะแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ย มันก็จะมีหุ้นอะไรนะเดลต้าใช่ไหมที่เป็นตัวตัวนำตัวตัวตัว ตัวทำให้ให้ดัชนีมันพุ่งขึ้นเนี่ยนะดังนั้นเนี่ย แบบเนี้ย ถ้าหุ้นไม่แข็งแรงจริงมันก็จะลงแรงนะมันก็จะ hard penny สำหรับบางตัวแต่ว่า เป็น easy dollar สำหรับบางตัวนี่นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอคือว่า คือถ้าคุณมีหุ้นแข็งแกร่งครับนะ พอตลาดแบบเนี้ย มันจะไปเลยครับมันจะวิ่งแรงเนี่ยมันจะไม่ไม่สนใจครับ การเลือกหุ้นให้ถูกตัวก็ ก็มีส่วนนะ บางทีถ้าคุณมองแค่ สิ่งแวดล้อมภาพรวมเนี่ยบางที คุณอาจจะไม่ทันก็ได้นะอันนี้นี่นี่เป็นเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ส่วนตัวนะอันนี้ต้องมันมัน มันเป็นเหมือนกับเรียกว่ามันก็ลองผิดลองถูกนะแล้วก็เป็น เป็นการมั่วส่วนหนึ่งเราใช้สัญชาตญาณพูดง่ายๆนะฮะ ต่อมาหุ้นเนี่ยมักจะ มีการ wick shake out before breaking out นะครับก็คือว่า มีการทิ้งไส้ครับพูดง่ายๆมีการทิ้งไส้ break out หรือบางทีก็ พูดง่ายๆคือมันมันมีความผันผวนที่รุนแรงนะไอ้ช่วงไอ้ช่วงเวลา hard penny เนี่ย ความผันผวนรุนแรงพูดง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆคือราคามันสวิงอ่ะวันนี้สวิงขึ้นแรงเว้ย วันนี้เขียวยาวอ่ะพรุ่งนี้แดงสวนมาเงี้ย อาจจะไม่ทิ้งไส้ก็ได้แต่ว่าลักษณะของแท่งเทียนนะมันไม่เป็นระเบียบอะครับแบบเนี้ยเรียกว่าเป็น hard penny ครับเล่นยากนะฮะ การ break out เนี่ยมักจะ เกิดขึ้นแบบ low volume ครับ volume น้อยครับ แล้วก็ อาจจะเป็น squat intraday squat ก็คือเหมือนกับนะมีการแบบ แท่งเล็กๆครับ แท่งเล็กๆนะฮะ ลักษณะคือมันมีความ คือจิตวิทยาเบื้องหลังของ squat คือว่ามันมีความไม่แน่นอนอ่า คนไม่ชัวร์ นะฮะ volume น้อยก็คนก็ไม่ชัวร์เนี่ยไม่คนไม่มั่นใจนะ หุ้นที่มันมี high พี อี นะ พี อี สูงสูง หุ้นที่มันเป็นแบบตลาดรักตลาดชอบบ้างเนี่ย มักจะโดนขายครับ ผมตีความ Market Darling ก็เป็นหุ้น growth ที่ ที่มวลชนชอบซื้อได้กำไรนะโอ้มีการบอกต่อมีการรักฉันจะถือยาวเป็นสิบปีเงี้ยเออกำไรดีๆนะมักจะมี มักจะมีการมองในแง่ดีฉันจะถือยาวเป็นสิบปีเนี่ย หุ้นประเภทเนี้ยที่คนมีความหวังว่ามันจะเป็นหุ้นพลิกชีวิตแต่จะโดนขายแรงๆ <laughs> และ ถ้าถ้าถ้าคุณจำได้นะในช่วงในช่วงที่ เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นเทคโนโลยีใช่ไหมที่มันวิ่งดีๆในช่วงในในช่วงที่โควิดอะ ถึงจุดหนึ่งมันพอมันจบรอบเนี่ย โอ้ทุกคนกำลังแบบ มองแง่ดีนะ คือตัวเลขมันดีออกมาดีแต่ว่าโดนโดนโดน sell on fact แล้วนี่นี่นี่คือลักษณะของลักษณะมันจุดเริ่มต้นหรือสัญญาณของ ของ hard penny นะครับ หุ้น commodity ครับ หุ้นวัฏจักร commodity เนี่ย แล้วก็หุ้น defensive stock เนี่ย มักจะยืนได้ดีครับ เนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าคนที่เขาเป็น smart money เงินฉลาดย้ายครับ เขาย้ายเงินจากจากหุ้นที่มันมีความผันผวน หุ้นที่มันมีความเสี่ยงไปเข้า หุ้นที่มันมี ความ stable ครับ หุ้นที่มันไม่ค่อยมีความผันผวนและหุ้นนิ่งๆอ่ะเขาจะไปวางนะฮะเนี่ย หุ้น defensive เนี่ย แต่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น defensive นะ แต่พอตลาดแย่ๆก็ลงหนักเหมือนกันครับ ก็ต้องระวังอยู่ดี จริงๆอ่ะ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย สิ่งที่คุณควรทำช่วง hard penny คืออะไรครับ ถือเงินสดครับ ถือเงินสด ถ้าคุณเป็นสาย swing trade นะ หรือคุณเป็นสาย trend following ก็ตามครับ trend following ที่ผมตามตาม Twitter นะ ส่วนใหญ่นี่เขาเขาถือเงินสดนะ ถ้าตลาดมันเป็นขาลงเป็นตลาดหมีจริงเขาถือเงินสดเลย เขาจะไม่เข้าซื้อครับ นี่ก็ถือว่า hard penny เขาก็ถือเงินสดนะครับ uh, even seasoned trader get discouraged คือ แม้แต่นักเทรดที่แบบ คนที่ นานๆมาทีอ่ะ คนที่แบบไม่ค่อยจริงจังหรือมือสมัครเล่นเนี่ย ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจไว้ช่วงเวลานั้นอ่ะ หรือเกิดเกิดความสงสัยเออนี่นี่เป็นลักษณะของ hard penny คือ ลักษณะตลาดตลาดโดยรวมมันมันดูแบบอึมครึมคลุมเครือ ทุกคนมีความกลัวครับนะฮะนี่แหละลักษณะ hard penny ครับ ตลาดมันนัก ไม่น่าไว้ใจอ่ะ คนก็ไม่มีความกล้า เจ้ามือก็ไม่เล่น รายย่อยก็หวาดกลัวนี่ก็ เข้าไปก็โดนนะ ยิ่งคุณตั้ง stop loss แคบเลยนะ แต่จริงๆอ่ะนะ เอ่อการตั้ง stop loss แคบเป็นเรื่องดีนะครับ คือผมว่า เราอย่าไป เราอย่าไปโทษ stop loss ว่ามันแย่ ผมเขียนในเล่มนี้เหมือนกันนะ stop loss เนี่ย ก็คือ stop loss มันช่วยคุณต้องคุณต้องเข้าใจเหตุผล stop loss ว่ามันช่วยปกป้องเงินทุนคุณ ลดความเสี่ยง แต่ประเด็นคือคุณน่ะ ไม่รู้ว่าตลาดมันเสี่ยง คุณก็เอาเงินไปเสี่ยงไง ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณไม่อยู่ที่ stop loss นะ คุณต้องเป็นคนดีชอบแก้ไขนะเว้ยอย่าเป็นคนอะไรชอบแก้ตัวนะ ดูไอ้อะไรผิดตรงที่ตรงไหนเออเล่มผมเขียนเล่มนี้เหมือนกันนะ มันก็ค่อนข้างจะแรงกว่าเรื่องนี้นะ แต่จริงๆมันเป็นเหมือนจริงๆคือ อย่าโทษเทคนิค ให้โทษจิตใจตัวเองนี่ โทษตัวเองเนี่ยเป็นต้นต้นเหตุนะฮะ ต่อมาครับ Easy Dollar นี่ก็คือว่าการ break out เนี่ยมักจะวิ่งขึ้นต่อเนื่องครับ ดูดูภาพเมื่อกี้ชัดเจนไหมครับว่าเนี่ยนะว่า คือ ผมให้ดูอันนี้นะ ลักษณะง่ายๆคือว่าเนี่ย อ่าอันนี้ไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวให้ดูนิดนึง break out extend เนี่ย ประมาณนี้ฮะ เบรกปั๊บมันจะขึ้นปึ้ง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 เนี่ยเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย นี่แหละเรียกว่า easy dollar ครับ คือ ความเป็น easy dollar พูดพูดภาษาชาวบ้านคือ กำไรรัวๆซื้อแล้วอืมรู้มีความสุขอ่ะวิ่ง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 เงี้ยเออนั่นแหละ easy dollar พูดอะไรเงี้ยใช้ความรู้สึกนะซื้อแล้วเออมันบวกขึ้นไว้บวกบวกคือเนี่ยแหละ easy dollar ครับ นะฮะ อ่า ไม่มีอ่าเดี๋ยวนะราคา break out ติดต่อกันหลายวันแล้วก็ สถาบันก็ยังมีการซื้อครับซื้อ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 แล้วก็ ไม่มีการไม่มีการย่อลงมาเลยครับไม่มีการย่อลงมาแล้วเหมือนกับไม่มีการย่อมาเงี้ยมีการย่อเงี้ยแต่มันจะขึ้นเนี่ยปึ้ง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 เงี้ยปึ้งปึ้งเนี่ยเนี่ย easy dollar เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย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 ใช่เนี่ย easy dollar เนี่ยเนี่ยนี่ดัชนีนะนะครับเดี๋ยวนี้เงี้ย มันจะไม่ย่อครับมันจะไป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 เลยเนี่ยใครทันก็ก็ก็ได้ครับใครไม่ทันก็ไปซื้อ late ก็เละฮะนะฮะ อ่า Easy Dollar อีกอย่างคือว่า ราคาราคาหุ้นอ่ะนะมันฟอร์มตัวแล้วก็ break out จากฐานราคาอย่างเช่น Cup with Handle นะฮะ มีการ break out มีการ follow through ครับ follow through ไงบอกไปคือเนี่ยมันก็ วิ่งขึ้นเงี้ยปึ้งเนี่ยยังบอกภาพนี้ก็ เนี่ยมัน break out ปั๊บมันก็ดันขึ้นไปเงี้ยดันขึ้นไปเรื่อยเนี่ยเขียวเงี้ยโอ้สุดยอดแล้วครับถ้าคุณได้เนี่ยนะอืมฮะ หนุกหนานเลยครับนะฮะ การ break out จะมี volume สูง แท่งเทียนรายวันเนี่ย จะปิดสวยครับคือปิดสวยคือราคาดันขึ้นมาแล้วเขียวครับเขียวเขียวเขียวปิดสวยปิดสวยไงครับดูเงี้ยนะตัวอย่างคือเงี้ย เนี่ยแท่งมันเนี่ยดูแท่งมันเนี่ยนะครับเนี่ยครับ คือมันมันไม่ทิ้งไส้พูดง่ายๆเนี่ยเขียวเขียวยาวแล้วก็ปิดใกล้ๆไส้แทบไม่มีไส้เลยเนี่ย ถ้าถ้ามันมันเกิดเนี่ยลักษณะที่ไม่สวยอย่างเงี้ยนะดูให้ดีนะ เนี่ยแบบเนี้ยคือเนี่ย ดันขึ้นไปโดนทิ้งไส้มาเนี่ยเริ่ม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 แสดงถึงสัญญาณว่าอี supply ออกมาแล้วเว้ยคือถ้าถ้ามันเขียวยาวขึ้นไปเนี่ยตรงๆเนี่ยแสดงว่า demand แข็งแรง แต่ว่า เมื่อวันใดก็ตาม นี่แท่งรายวันนะ ดันขึ้นไปแล้ว demand ลงลงมาเนี่ยเริ่มละสัญญาณเริ่มแล้วว่า supply supply ออกมาสู้เลยเว้ยเนี่ยเห็นไหมครับตามมาเนี่ยก็เริ่มย่อเริ่มย่อเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเลยครับเนี่ยครับ เห็นไหมว่าช่วงเวลาเนี่ยถ้ามันเขียวมันจะเขียวเงียบไปเนี่ย หรือถ้ามันทิ้งไส้นะ ต้องทิ้งไส้ล่างครับ คือถ้าคุณอ่านหนังสือเล่ม เล่มสีเนี่ยนะผมจะบอกเรื่องราวของจิตวิทยา เบื้องหลังของแท่งเทียนแบบง่ายๆคือว่า ผมอธิบายผ่าน demand supply นะคือว่า demand คือเนี่ยดันขึ้นเงี้ย demand เข้า demand แข็งแรงแต่ว่า แดงเนี่ยคือ supply แข็งแรงจะมีการต่อสู้แล้วก็มีความอันตรายเงี้ย นี่ครับ ถ้าถ้าเป็นช่วง hard penny ครับเมื่อกี้บอกว่า break out ใช่ไหม break out ไปวันสองวันแล้วก็ลงมาเงี้ย hard penny ละอันตรายละ for break out เนี่ยอันตรายแน่ๆ โอ้ย ต่อมาครับ เอ่อ break out volume สูงแล้วก็มีว่าไปเลยเนาะ หุ้น high พี อี ratio เนี่ยนะ ก็จะยังคงวิ่งขึ้นสูงทำ new high ได้ด้วยถึงแม้ว่าจะ มันจะเกินมูลค่าไปแล้วมหาศาลก็ตามครับนี่นี่เป็นช่วง Easy Dollar คือมันปั่นราคาครับ ถ้าปั่นราคาก็เล่มนี้นะเล่มนี้มีพูดถึงนะปั่นราคาช่วงปั่นอืม ถ้าคุณได้สักตัวนะโอ้โหฮะ ปีนั้นก็สบายแล้วครับนะหุ้นปั่นเนี่ยนะ ถ้าเข้าถูกตัวนะฮะ แต่ถ้าเข้าไม่ถูกตัวไม่เป็นไรนะผมว่าก็มันก็ยากนะ ผมแนะนำให้คุณลอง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  ลองเนี่ย หุ้น ไอ พี โอ นะ จับโอกาสโอกาสถูกมาหุ้นปั่นผมว่านะ ลองดูลองดูแล้วกันผมผมใช้หลักการนี้อยู่นะ เอ่อ หุ้น หุ้นเทคโนโลยีและหุ้น growth สูงนี่ high growth high growth stock เนี่ยทำตัวดีครับแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันแล้วก็ ทำให้ คนถือเนี่ยรู้สึกมีความสุขครับนะฮะเพราะว่ายังยงกำไรอยู่นะตอนนี้ making them easy to hold คือถือง่ายไม่ไม่มีความหวั่นไหวอะไรกับมันนะครับ เอ่อและก็ ช่วงนี้เองครับที่ทำให้นักเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ย เริ่มคิดว่า เล่นหุ้นโคตรง่ายเลยอ่านั่นแหละถ้ามือใหม่เริ่มคิดว่าเล่นหุ้นเริ่มโคตรง่ายเลยปั๊บเนี่ย เริ่มแล้วครับ <laughs> เริ่มเริ่มเป็นสัญญาณจะเข้า hard penny แล้วครับนี่ฮะ นี่เป็นอธิบายผมนะครับผมคิดว่าคุณน่าจะพอเข้าใจนะส่วนนี้ก็ what to do hard penny ครับนะก็ถือเงินสดครับ ขายครึ่งหนึ่งตอนที่ราคา break out นะครับ แล้วก็ อาจจะมีการรอซื้อ ตอนย่อซื้อแบบ pull back คือซื้อตอนที่ราคาย่อลงมาเช่นค่าเฉลี่ยอะไรก็ได้ครับ ก็จะมีเล่มเล่มสีสีสีเนี้ยทั้งสองเล่มพูดถึงอยู่นะ อ๋อแล้วก็ คุณต้อง ยอมรับนะว่า ช่วงเนี้ย คุณอาจจะโดนตัดขาดทุนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาทั้งหมดนะครับ เพราะว่า นั่นแหละครับ ตลาดมันผันผวนมัน มันมันมันสวิงแรงไงโอกาส stop เนี่ยจะจะโดนมากกว่า แต่ถ้าถ้าเป็นผมนะ ผมเนี่ย จะดูหุ้นผมครับว่าหุ้นเนี่ยมันยังไงมันยืนดีหรือเปล่า ถ้ายืนดีเนี่ยผมก็จะไม่ แต่ผมจะไม่ไม่เทรดเพิ่มนะ จะดูหุ้นที่ผมถือว่ามันโอเคไหม ถ้ามันโอเคมันยังยืนได้ผมก็เฉยๆกับมัน แต่ผมไม่ซื้อเพิ่มนั่นเอง ผมไม่มีการเทรดเพิ่ม หุ้นที่ดีก็ถือไว้นะ รอให้มันถึงเป้าก็ค่อยๆขาย เพราะว่า ผมผมมีประสบการณ์เคยได้หุ้นรอบใหญ่มาตัวหนึ่ง ปีที่ผ่านมานะ ผมเข้าเข้าใจอ๋อลักษณะหุ้นผู้ชนะจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะ อย่าไปขายมันฮะ ถ้าคุณเผลอขายเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะมีอีโก้แบบมือใหม่ที่ว่าไม่กล้าซื้อคืน แล้วก็เจ๊งยับ แล้วก็เสียดายมันเสียดายมันนะ ก็น่าจะอธิบายได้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 พอเข้าใจเนาะเกี่ยวกับ Hard Penny Easy Dollar นะครับ ก็เท่านี้นะครับจากกันนะแนะนำนะ ถ้าใครสนใจ eBook เล่มนี้นะครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคที่นักเทรดนักเทรดเข้ามือโปรประสบการณ์ สิบ ปี อยากบอกมือใหม่รู้ก่อนรอดก่อนนะครับ มีขายที่ mebmarket ก่อนนะครับ eBook นะ หนังสือเล่มนี้รอสักพักใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยว มาเมื่อไหร่จะบอกอีกทีนะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ